ผมจะแนะนำการใช้งาน เครื่อง Door Phone นะครับสำหรับตู้สาขา NEC SL1000 นะครับ ตอนนี้เราจะมีอุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่าตัว Door Phone นะครับ ใช้กับตู้สาขา NEC SL1000 โมเดลจะเป็น DP-D-1D นะครับ อันนี้ที่เราเซตโปรแกรมไว้ถ้าเกิดกดที่ Door Phone ตัวนี้ก็จะดังที่ extension ภายใน 2 เบอร์ ก็คือเบอร์ที่เป็นเครื่องดิจิตอล1เครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องธรรมดา 1 เครื่องนะครับ เรามาทดลองกันเลยนะครับ สมมติมีคนมาที่หน้าประตูแล้วก็กดปุ่มนะครับ ก็จะมีสัญญาณดัง2เครื่อง ก็คือที่เครื่อง ดิจิตอลแล้วก็เครื่องอนาล็อกยกสายรับ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ ทดลอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ครับ ก็สามารถที่ยกที่เครื่องไหนก็ได้นะครับ ก็สามารถที่พูดกับคนที่มาที่ประตูนะครับ ตอนนี้เราจะลองโทรไป ถ้าเกิดมีคนที่มาที่ประตู เราก็จะโทรไปเพื่อจะสนทนากับคนที่อยู่ที่ประตูนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ
หลังจากที่เรากดรหัสนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
เป็นรหัสหมายเลขอะไร เป็นรหัสหมายเลข รหัสที่ใช้ก็คือ 8021
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ 1 2 3 ฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล
ไม่ว่าจะเป็นจากเครื่องดิจิตอลหรือว่าเครื่องอนาล็อกนะครับที่เราเซตโปรแกรมไว้ ก็สามารถที่จะกด รหัสนะครับ เพื่อจะสนทนากับบุคคลที่มาที่หน้าประตูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ของ NEC SL1000 นะครับ สามารถที่จะติดตั้งและใช้งาน ได้กับผู้ที่มีการสนทนาจาก Door Phone ยังตู้สาขา NEC SL1000 นะครับ ขอบคุณครับ